อันนะคะ เรามาฮันนีมูนกันนะคะอ่ะอันนี้เป็นศาลเจ้าอะไรคะที่รัก
อย่ามาถ่ายหน้าประตู
すみません อันนะคะ อันนี้เป็นศาลเจ้า ศาลเจ้า
ที่รัก
อะไรนะคะที่รัก again
東照宮。
โช
小
กุดูกุ
東照宮。
โทโชกุโทโชกุเป็น World Heritage นะคะ
ซัง
เสียค่าเข้า
เนี่ย
400 ปีนะคะ
ไม่ได้เยีย
How many year น่าจะไม่เหลือสัก year แล้วค่ะ
20 ปี
24
ฮะว้ายเหลือแล้วคะอายุอะ
เหลือ
เหลือถึงหรือเปล่า
24
ถามว่า มุระจังเคยมานานไหม20 ปีที่แล้วเองค่ะ พา
อายุเท่าไหร่
หลงตลอด นี่นะคะปาจะบอกว่าเสียค่าข้าวออกปากกับหัว
ขอโทษที่มาเนี่ยมากับโรงเรียน โรงเรียนไม่ได้พามา
มากับโรงเรียน
นั่งรถบัสมา
นางเคยเรียนโรงเรียน
ได้พามาไม่ถูก
นี่สมัยไหนคะ high school baby อะไรคะเนี่ย นางไม่เคยมาเองนะคะ แล้วพวกเราก็มากันเองนะคะ backpack นะคะ นางบอกให้นั่งแท็กซี่ นางกลัวหลง ฉันเหนื่อยกับบุระจังมากเลยตอนเนี้ยเชี่ยวเมาส์นะคะ เจ๊คะนี่เราเสียค่าเข้าเท่าไหร่คะ1,300 เยนนะคะ ก็ตีเป็นเงิน1 2 3 3 3ไม่เกินนะเออประมาณเกือบ400 บาท
ถูกกว่าจีนนะคะ
ก็เจ๊บอกว่าถูกกว่าจีน
โมโหจริงเลยอะเข้าที่เนี่ยแพง
อะไรคะอะไรคะมันแย่มากเลยเหรอคะเมืองจีน
ไม่แย่มากหรอกค่ะ มันแพงเวอร์ค่ะ
มันแพงเกินไป ที่นี่โอเคนะคะ ราคารับได้เมื่อเทียบกับแอร์ที่เขาเปิด
400
พี่แป๋วเมื่อเทียบกับแอร์ที่เขาเปิดนะคะ บอกให้เขาลดแอร์อีกนิดนึงนะคะ
แอร์เย็นไปนิด
เพราะว่าพี่รัฐนะคะ ตอนนี้นะคะ ขาลายดอกไม้กำลังเบ่งบาน
คนกำลังลุกเลย
ขนกำลังลุกตั้งชันเลยค่ะ เมาส์นะคะ อุ้ยฉันถ่ายรูปก่อนนะคะ ฉันมัวแต่เมาส์มอยนะคะ ชีวิตเหมือนฝันอีกแล้วค่ะอาหมุนติ้วหนึ่งรอบค่ะ เดี๋ยวจะไม่ตามคอนเซปต์ ดูทางเดินนะคะ น้องใส่สั้นมาดูน้องนี่นะคะใส่สั้นมา โอ้โอ้นางก็ฟินอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันใส่มั่งจ้ะ เจ๊บอกให้ฉันใส่เลยจะขาฉันแน่นกว่าชาวบ้าน <laughs> แน่นเพราะไขมันโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่คะปิดหูปิดตาปิดปากที่ดัง ๆนะคะ อยู่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ที่เขามาถ่ายกันทั่วโลกทั่วที่นะคะ ต้องถ่ายนี่เลยค่ะ เพราะนี่คือจุดที่มาไม่ถึงนะคะ เท่านี้ก่อนนะคะ จุดสุดยอดเลยค่ะอ่ะได้ค่ะหนูจะได้รู้จักจุดสุดยอดสักทีนะคะ